ปลา มีน้ำไห้น้ำหน้าครับ ลงตอนลงดังลงตรงพี่น้อง เรื่องมัน ปลาย่ำนี่มันครับ อืม ผัก จิปนจิปมเอาไปทอด กรอบ มีไข่ผม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผม อยู่กับผมบอย Channel ครับ มื้อนี้บอยสิพาพี่พาน้องมากิน ตำบักหุ่ง ใส่บักกอก กินกับกี่โป่มทอดครับพี่น้อง กี่โป่มทอดหมกปลา แล้วก็ผัก กับข้าวปุ้นครับพี่น้องผักกาดหิน แล้วก็ผักชีแล้วก็บักแตงกวาครับพี่น้องมีเม็ดกระถินห้อยมานำ มาเด้อพี่น้องเด้อทั้งไกลทั้งไกลครับ สุขุสุขคนเหรอครับผม ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศมากินข้าว ง่ายลำบากเด้อครับเด้อ ง่าย สวยๆแก่ๆจังหน่อย มาพี่น้องมา แซ่บครับตำโอ้ ตำบักหุ่งใส่บักกอก อืม หวานบักกอกครับ ปลา มีน้ำไห้น้ำหน้าครับ ลงตอนลงดังลงตรงพี่น้อง เรื่องมัน ปลาย่ำนี่มันครับ อืม ผัก จิปนจิปมเอาไปทอด กรอบ มีไข่พร้อม มันใช่ขนมกินครับ อืม แซ่บครับเพื่อน กรอบ มันมันพี่น้อง ลุก น้ำพ่นสิบกจากคลองหน้าครับ เริ่มจะบืนลง สาลงหนอง ไป ก็เอาดางเอาตรงใส่เอาบางคนก็เฮ็ดหลุม ดักไว้พี่น้อง อืม อืม ออกแล้ว เป็นอาหารแบบ หาได้เอง ตามภูมิภาคครับ มื้อนี้ เป็นเมนูที่บ้านๆ แต่ว่า แซ่บ ปลานี่ครับเอาอยู่น้ำไผ่น้ำหน้าครับ เอามาหมกหม้อพี่น้อง ปลาบืน เขา พ่วม สีงามเพิ่นว่าสิซุ่มไหมครับเริ่มสิเหลียง เริ่มสิได้เกี่ยว วันนี้น้ำในห้องน้ำมันก็เริ่มสิบกลง บ่บกบางคนเพิ่นก็เป่งออก ปลาเนี่ยเพิ่นก็สิฮู้ว่า น้ำในไหนามันสิหมดแล้ว มันก็หาแหล่ง แหล่งน้ำหลายๆน้ำที่ว่า เพิ่นว่าน้ำมุมปีพี่น้องน้ำบ่บก น้ำบ่แห้ง มันก็สิบืนลงหนองลงคลอง ไป บางคนเพิ่นก็เฮ็ดหลุมดักเอา เต็มหลุมแล้วพี่น้อง หาอยู่หากินตามวิถีชีวิตเนาะ อย่างเนาะ จิป้อมกับ ขุดเอาน้ำ หัวน้ำสวนพี่น้อง บักฮุ่งกับ เด็ดเอาอยู่ข้างเคียงหัวน่ะ มีเหี้ยนนะครับ มาจำใส่บักกอก บักกอกกับต้นของเจ้าของคือเขา อยู่สวนหญ้าพี่น้อง อย่าซื้อแน่จ้าผักอันใดที่เฮาบ่มีครับ คลิปนี้ก็เมนูบ้านๆ แซ่บครับ อืม อืม กี่โป่มไข่ครับ อืม หมกปลา ปลายำหนีมันนะครับเด้อ บ่มีบ่มีขี้ครับมัน น้อง เมนูบ้านๆครับ ตำบักหุ่งใส่บักกอกห้อยผักกระถินผักกระถินก็เก็บเอาน้ำหัวคือเก่าครับ น้ำสวนคือกัน เมนูตำบักหุ่งใส่บักกอก แล้วก็ ทอดกรอบกี่โป่มไข่ ปลาหลุม หมกหม้อ ใส่กี่โป่มไปนำครับ อืม มันคือเก่าแซ่บคือเก่าครับ แจ่มผัก กาดหิน แตงกวา ก็สิขอ ยุติส่ำนี้ก่อนครับผม เอาสุดท้ายก็ให้พี่น้องมีความสุขความเจริญนะครับเด้อ คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา ไว้ก็ฝากพี่ฝากน้อง เป็นกำลังใจไว้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะ คลิปนี้ไว้รับพี่น้องไปก่อนครับ พบกันใหม่ครับผม